สวัสดีค่ะ จะพามาชม ikea นะคะ ที่ฝรั่งเศส นี่ยี่สิบเมตร นี่นะคะ เข้ามาอย่างนี้ สำหรับคนอยู่สองคนนะคะ คือดีมาก แล้วก็นี่อาบน้ำตรงนี้ คือเราเคยถ่ายแล้วมั้งจำไม่ได้ นี่ อุ้ยดีมากเลยอะ ไป คือชอบอะ ทำไมเขาทำครัวได้ใหญ่อะ ยี่สิบเองอะ มีคนยืนรอ สวยจ้า ที่มีบันไดขึ้นไปเนาะ งามอะ ได้ทำใหม่ปิดกระจก เป็นพวกเตานะ ตะกร้าหนึ่งยูโรเองทุกคน นี่จะเป็นพวกอ่าง อืม